มาปีนี้แชมเปี้ยนเยอะแยะมากมายครับก่อนหน้านี้โอ้ย
โอ้โหโยนเข่าครับ หนักๆแหลมๆ
ขาครับ
แข้งนะครับ โยนเข่าซ้าย
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับชกแบบเบสิกเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ได้ระยะก็จิ้มก็ยกแบบนี้นะครับโอ้โหแทงซ้ายแต่ละดอก ไม่กันไม่บังนี่อันตรายครับดีเซลเล็ก
กาดสบายๆนะครับคาร์ลอสมอนเตโรครับดูครับแขนขวานี่ห้อย
ดูยืนต่อยครับแม่ปล่อยกันนี่
โอ้โหไปเลยครับ
โอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำครับ โอ้ยจุกครับแม่นอนนานไปหน่อยครับ
โอ้โหอ่ะอ่ะ โอ้
โอ้โหก้าวแล้วแทงครับแหลมแหลมครับ ก็โดนมาก่อนหน้านั้นสี่ห้าดอกแล้วล่ะครับ โอ้โหดอกสุดท้ายนี่จังหนับเลยครับ ใช่ครับแต่ว่าอาวุธมันจะช้าหน่อยครับ แล้วดูโดนแต่ละดอกครับแม่ไม่โอ้ยเสียดเข้าซอกรักแร้เลยครับ หนึ่งสองสามสี่ครับโอ้โห ไม่ไหวครับกระทุ้งยัดเข้าไปแบบนี้ หนึ่งสองสามโอ้ยคุณมารุตเอ้ย
เต็ม
ไปครับแต่ว่าอาวุธมันจะช้าหน่อยครับ แล้วดูโดนแต่ละดอกครับแม่ไม่โอ้ยเสียดเข้าซอกรักแร้เลยครับ หนึ่งสองสามสี่ครับโอ้ย ไม่ไหวครับกระทุ้งยัดเข้าไปแบบนี้ หนึ่งสองสามโอ้ยคุณมารุตเอ้ย
เต็ม
เรียนไว้ครับชกแบบเบสิกเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ได้ระยะก็จิ้มก็ยกแบบนี้ครับโอ้โหแทงซ้ายแต่ละดอก ไม่กันไม่บังนี่อันตรายครับดีเซลเล็ก
กาดสบายๆนะครับคาร์ลอสมอนเตโรครับดูครับแขนขวานี่ห้อย
ดูยืนต่อยครับแม่ปล่อยกันนี่
โอ้โหไปเลยครับ
โอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำครับ โอ้ยจุกครับแม่นอนนานไปหน่อยครับ
โอ้โหอ่ะอ่ะ โอ้